ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Volvo S แปดสิบ คันนี้เป็นปี สองพันสอง ครับ เกียร์อัตโนมัติ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ดี แอร์เย็น รถใช้ LPG ล้วน อันนี้ก็ลองสอบถามจากเจ้าของดูนะครับว่าระบบน้ำมันเป็นยังไงบ้าง ภายในสวยสะอาดเบาะปรับไฟฟ้า วิทยุจอสัมผัส พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ช่วงล่างดีวิ่งทางไกลสบาย ภาษีปี หกเจ็ด เอกสารชุดโอนครบ รถอยู่พระรามสองกรุงเทพมหานครครับ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว